สวัสดีคืนนี้ Gentle Night Gentle Mind สวัสดีค่ะ Gentle Night Gentle Mind ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในคืนนี้ ได้เวลาตะวันลับขอบฟ้า เมย์อยากจะชวนทุกคนมาส่งดวงตะวันไปพร้อมๆกันค่ะ รายการของเราจะมีบทส่งตะวัน ซึ่งทุกคนสามารถพูดตามได้นะคะ บทส่งตะวัน ขอบคุณดวงตะวัน ที่ส่องสว่างให้เราในวันนี้ ขอบคุณหัวใจเรา ที่สู้ไม่ถอยแม้เหนื่อยเพียงใด ขอบคุณทุกย่างก้าว ทั้งพลาดพลั้งและสำเร็จ ส่งตะวันลาลับฟ้า พร้อมรอยยิ้มและความภูมิใจ คืนนี้เมย์อยากจะพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะคะ ที่กำลังรู้สึกวิตกกังวลค่ะ กับความคิดที่วนเวียนไม่หยุดนะคะ กับคำถามมากมายที่ผุดขึ้นมาในหัว แล้วก็กับความกลัวที่บางครั้งก็อธิบายไม่ได้นะคะ นักจิตวิทยาค่ะ ดอกเตอร์มาร์ติน เซลิกแมน กล่าวว่าความกังวลคือการใช้จินตนาการสร้างสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะ เหมือนที่เรามักจะสร้างภาพเหตุการณ์ร้ายๆในหัวทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้น จากการศึกษาของสถาบันสุขภาพจิตแห่งชาติพบว่า หนึ่งในสามของคนวัยทำงานค่ะ มีภาวะวิตกกังวลนะคะ โดยเฉพาะในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงค่ะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าเมื่อเรากังวลร่างกายของเราก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา มีหัวใจเต้นเร็วขึ้นนะคะ หายใจถี่ขึ้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อเกร็งค่ะ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราผิดปกตินะคะ มันเป็นเพียงระบบป้องกันตัวตามธรรมชาติของร่างกายเท่านั้นค่ะ ซึ่งวิธีการจัดการกับความกังวลก็มีดังนี้เลยค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือเทคนิคการหยุดความคิดค่ะ ให้เราหายใจลึกๆสามครั้งนะคะ แล้วก็พูดกับตัวเองว่าหยุดอ่า แล้วก็เปลี่ยนมาจดจ่อกับสิ่งรอบตัวค่ะ สอง คือการแยกแยะความกังวล อะไรที่ควบคุมได้ อะไรที่ควบคุมไม่ได้ อะไรที่เป็นแค่จินตนาการ ก็แยกแยะความกังวลเมื่อความกังวลนั้นเกิดขึ้นนะคะ สาม คือเทคนิคกังวลแบบมีขอบเขตค่ะ จากงานวิจัยนะคะของดอกเตอร์ซาร่าเคทแมคโกวันค่ะก็ให้แนะนำเทคนิคนะคะว่าให้เราเนี่ยกำหนดเวลากังวล สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เขียนทุกความกังวลค่ะ ลงบนกระดาษนะคะ แล้วก็หลังหมดเวลาก็ให้พับเก็บไว้ค่ะ ถ้ากังวลอีกก็เตือนตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยกังวลในเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ อ่ะ วิธีนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ สี่ คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยค่ะ จัดมุมสงบสงบในบ้านนะคะ ฟังเพลงที่ผ่อนคลาย แล้วก็ทำกิจกรรมที่ให้ความสุขค่ะ สิ่งที่ควรจำไว้เวลากังวลนะคะ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เรากังวลเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นจริงค่ะ ทุกความรู้สึกล้วนผ่านไปได้ เราไม่ได้เผชิญมันคนเดียว และการขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอค่ะ ก่อนจากกันคืนนี้นะคะ อยากให้คุณฟังค่ะ ได้พูดกับตัวเองว่า ฉันยอมรับความกังวลที่มี แต่ฉันจะไม่ให้มันควบคุมชีวิต ขอแค่หายใจ และเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไป ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้นะคะ เช่นเคย เมย์จะลาไปพร้อมกับบทส่งใจสู่ราตรีค่ะ บทส่งใจสู่ราตรี ปล่อยความกังวลให้ลอยไปกับสายลม เหมือนเมฆที่ผ่านมาและผ่านไป คืนนี้ขอให้ใจเป็นอิสระจากความกังวล แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ Have a good night ค่ะ